สำหรับวันนี้นะคะก็พาท่านสื่อมวลชนมาร่วมทดสอบขับขี่รถสไตล์ Enduro กันนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนก็จะได้รู้จักตัวรถ WR155R กันอย่างเต็มที่แน่นอน เรียกว่าเพิ่มทักษะแล้วก็สร้างความมั่นใจนะคะ การขับขี่ครั้งต่อไปจะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ
วันนี้เนี่ยผมเตรียมสถานีมาให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ย training นะครับกับ basic Enduro เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยเขาพร้อมกันแค่ไหนสำหรับการขับขี่ในรูปแบบของ basic Enduro นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ผมนะครับสูง 158 ความสูงอย่างผมก็ถือว่าไม่ค่อยเป็นอุปสรรคในการขี่เท่าไหร่ครับ ขี่ได้ครับ สนุกดีครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ครับ
สำหรับผมกับ WR155 นะครับ ก็ถือว่ามันเป็นรถที่เบา มีเครื่องที่ดีนะครับ VVA เปิดมาแล้วมีรอบจัดมาจี๊ดๆเลย แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยให้มาเกินรถมากๆนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรกับช่วงล่างเลย
เป็นรถเรียกว่าเหมาะกับสรีระคนไทยกำลังนี้เหลือเฟือครับ อยู่ที่ว่าคุณมีแรงที่จะขี่เขาได้ คุมเขาได้มากน้อยแค่ไหน
เป็นรถที่ขี่สนุกมากครับพอดีมือครับเปิดคันเร่งมาเนี่ยตอบสนองได้ทันทีเลยครับแล้วก็รถไม่ได้หนักจนเกินไปครับควบคุมได้ง่ายทั้งโช้คหน้าโช้คหลังแล้วก็ยางเนี่ยสัมพันธ์กันหมดเลยครับ
155 ซีซีกำลังเครื่องระดับนี้กำลังเหมาะสมแล้วครับ เรื่องของไซส์สรีระน้ำหนักตัวคือเป็นรถที่เบาดูให้การ control ได้ค่อนข้างง่ายทีเดียว แนะนำอยากให้มาลองขี่ดูนะครับ เพราะว่าสนุกและเหนื่อยแน่นอนครับผมและคุณจะได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆครับ
เป็นประสบการณ์ที่มันมากนะครับสำหรับการมาเรียน basic course วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการสไลด์เข้าโค้งรถ Enduro เดิมๆแบบนี้ แล้วก็การเรียนในเรื่องของเลี้ยวโค้งการเข้าแคมป์ในเรื่องของ Enduro ต่างๆโอ้โหมันทำให้วันนี้เรารู้สึกเร้าใจกับเครื่องยนต์ของเจ้า WR155R วันนี้อย่างสุดยอดมากบอกได้เลยว่ามันจะเป็นรถที่ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ